พอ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 โอ้ยเฮีย เฮียเฮีย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าจะใส่กล่องกับ remap ใช้เวลาแค่ไหนต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันคันนี้เขาเลือกที่จะเป็นปลั๊กตรงรุ่น ปลั๊กตรงรุ่นก็คือเนี่ยครับรถเดิมๆจะเป็นปลั๊กแบบนี้ ทำอย่างนี้ให้ครบสี่สูบ ร้อยสายเข้าทางนี้ โผล่ข้างในแบบนี้ ระหว่างที่ทำสายไฟอยู่ก็จะเอาโน้ตบุ๊กมาดูดดูดข้อมูลออกมาแล้วส่งไปให้ผมในห้องพอเปิดมาไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้ครับอย่างคันนี้เครื่อง สามพัน นะฮะที่จะปลดให้ก็จะมีพวกสิ่งที่กล่องพ่วงทำไม่ได้อ่ะถอดออกมาแล้วท้ายรางท้ายรางหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ในกล่องก็จะมีกล่องเป็นเพจไทเทเนียมนะฮะแล้วก็มีพวงกุญแจไทเทเนียมแถมแล้วก็มีโลโก้นะฮะ สองเสียววันนี้ เวลาเสียวทำหน้าไง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพราะว่าเวลาคลิปใหม่ๆมาจะได้ดูกันครบทุกคนเพราะว่าบางคลิปผมตั้งใจทำคนก็ดูน้อยบางคลิป เอ่อทำไวทำให้มันดูเรียวคนก็ดูน้อยบางคลิปไม่มีสาระคนดู สวัสดีครับก็วันนี้พบกับอ้วนจูนเนอร์นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูว่ารถหนึ่งคันจะใส่กล่องกับ remap ใช้เวลาแค่ไหนและผมต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน อันดับแรกเลยฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเลยก็คือเล่าๆกันไปแบบนี้เลยแป๊บหนึ่งขอเตรียมไฟก่อนได้ไม่มืด ไป ก็ คันนี้นะฮะเป็น All New เครื่อง สามพัน ก็คือมาถึงแล้วเขาก็ตัดสินใจมาแล้วว่าคันนี้จะมาใส่ กล่องกับ remap แต่ว่าคันนี้เขาเลือกที่จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นคืออะไรคือปลั๊กที่สามารถ เนี่ยเดี๋ยวมาด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูปลั๊กตรงรุ่นก็คือเนี่ยครับรถเดิมๆจะเป็นปลั๊กแบบนี้ แต่จะไม่เป็นสีนี้นะเขาทำมา แบบนี้ อ่าพอปลั๊กตรงรุ่นจะเป็นแบบนี้ จะเป็นเป็นคู่ก็คือตัวผู้กับตัวเมียอันนี้เป็นสูบที่หนึ่งเห็นไหมเราก็ดึงของเดิมออกปุ๊บ แล้วของแต่งเนี่ยเข้ามาเสียบ เสียบข้างนึงแล้วอีกข้างนึงเนี่ยเอาของเดิมมาเสียบอ่ะเสียบให้หน่อย เนี่ยครับทำอย่างนี้ให้ครบสี่สูบ หนึ่งสองสามสี่อ่ะเสร็จแล้วก็รัดหนวดกุ้ง นะครับรัดทุกจุดอันนี้คือสูบอื่นเสร็จหมดแล้ว แล้วก็จะมีเสียบไปที่เซ็นเซอร์อื่นอีกนอกจากหัวฉีดนี่ยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่น เซ็นเซอร์ map นี่ตัวนี้ นี่ ตัวนี้แต่ว่าปกติมันจะอยู่ตรงนี้ไงพี่ก็เปลี่ยนท่ออินเตอร์มา แล้วก็เซ็นเซอร์ท้ายราง ก็จะอยู่ข้างใต้ลึกหน่อย มองไม่เห็นหรอก ก็คือถ้าจูนอะไรได้ก็จะเสียบที่ตรงนั้นแค่นั้นเอง อ่า พอเสียบทั้งหมดเสร็จเนี่ยปุ๊บ ก็ ร้อยสายเข้าทางนี้ จุกยางสีดำข้างในนี้ อ่า เดี๋ยวต้องเก็บก่อนนะครับ นี่ยังไม่ได้ปิดนะครับ ยัดเข้ามาโผล่ข้างใน โผล่ข้างในแบบนี้ อ่า อันนี้จะเป็นปลั๊กที่เสียบเข้ากล่อง อันนี้จะเป็นสายไฟที่ อ่า ไปต่อขาคันเร่ง อ่า ก็ยังเก็บไม่เรียบร้อยเพราะว่ายังทำไม่เสร็จกำลังทำอยู่นะฮะ ระหว่างที่ทำสายไฟอยู่ก็จะเอาโน้ตบุ๊กมาดูด เครื่องมือแบบนี้นะฮะ เอามาเสียบเข้าที่ตัวรถ แล้วโน้ตบุ๊กมาวางดูดข้อมูล ดูดข้อมูลออกมาแล้วส่งไปให้ผมในห้อง อ่า พอส่งมาให้ผมในห้องเสร็จปุ๊บ อ่า ไฟล์ก็จะขึ้นมาอย่างเช่นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวปิดไฟก่อน อ๋อ โอเค อ่ะ ไฟล์ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ก็จะเป็นศัพท์ที่เรารู้กัน อย่างเงี้ยน้องส่งมา อ่า Top Tuner ถึงผม ทะเบียนนี้ อ่า All New Pro คำว่า Pro ก็คือสำหรับผมนะ สำหรับผมแต่คนอื่นเขาไม่ได้ใช้คำนี้หรอก เดี๋ยวขอปรับไฟหน่อย ก็คือสำหรับผมคำว่า Pro ก็หมายความว่า คันนี้ ใช้คู่กับกล่องพ่วง ผมก็จะเข้าใจความหมายแล้ว ส่วนรายละเอียดว่าเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย สามพัน ผมไม่ต้องพิมพ์มา น้องจะไม่พิมพ์มาบอกเพราะว่า ผมรู้อยู่แล้วว่า เวลาเปิดเข้ามามันมีรหัสไง รหัสกล่องเรารู้อยู่แล้วว่ารหัสเนี้ยทำอะไร ทำยังไง พอเปิดมาไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า มันก็จะเป็น เนี่ยฮะ มันก็จะมี เป็นเทค เป็น สอง ดี สาม ดี อะไรแบบเนี้ย ผมก็จะเขียนไฟล์อยู่ในห้อง อ่ะ เดี๋ยวผมเขียนไฟล์แป๊บหนึ่ง รอกันตรงนี้นะ เดี๋ยว ตั้งขาตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวสั่งไฟใหม่ก่อน ไฟนี้แม่งจะพังแล้วปุ่มไม่ค่อยดี คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะฮะ ก็ เครื่อง สามพัน บอกเลยว่าแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ ใช้เวลาสักพักใหญ่นะฮะ คือบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ช่างอ้วนไปไหนวะ ออกมาจูนอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย คือ ผมจ้างลูกน้องมา จ้างน้องๆมา เพื่ออำนวยความสะดวกผม ก็แบ่งหน้าที่กัน พอรถมาถึงปุ๊บ คน น้องก็จะดูดข้อมูลก่อน ถ้าแจ้งเขานะ เขาก็จะดูดข้อมูลก่อน ทำตามที่บอก ถ้า เป็นตัดต่อสายไฟเขาก็จะตัดต่อเลย ถ้าเป็นปลั๊กตรงรุ่นเขาก็จะมาเอาสายไฟในตู้เนี้ย เนี่ย อย่างที่ผมเก็บไว้อย่างเงี้ย เป็นชุดๆแบบเนี้ย เขาก็จะเดินมาเบิกสายไฟแล้วก็ไปเสียบ อ่า แต่ถ้าเป็นตัดต่อก็จะไปเอาสายไฟตรงนู้นอ่ะ ก็จะมีเป็นชั้นกล่องอยู่ข้างบนอะไรแบบเนี้ย พอวายสายเสร็จปุ๊บ ผมก็ remap เสร็จพอดี พอผม remap เสร็จปุ๊บ ผมก็จะส่งไฟล์จากข้างในเนี่ย จากเครื่องผมเนี่ย ส่งอีเมลกลับไปที่เครื่องน้อง พอส่งไปเสร็จน้องก็หยาดข้อมูลเข้าไปในรถ เหมือนตอนที่ดูดแหละครับ ก็ผ่านเครื่องมือหนึ่งตัว หลังจากที่อัดเสร็จปุ๊บก็ต้องทำท้ายราง หรือไม่ก็ทำท้ายรางก่อนที่จะอัด คือต้องดูว่าผมหรือเขาเสร็จก่อนกัน อ่า บางทีก็อัดขนาดกำลังทำท้ายราง อ่า ทำไป ทำไปพร้อมกันก็ได้ มันอยู่ที่จังหวะ บางทีรถหลายคัน อย่างเงี้ยครับ ผมก็ตอนนี้ผมยังไม่เสร็จนะ แต่ว่าน้องก็ทำไปก่อนแล้ว น่าจะใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้มันก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวลองเขียนไฟล์แป๊บหนึ่ง อย่างคันนี้เครื่อง สามพัน นะฮะ ที่จะปลดให้ก็จะมีพวกสิ่งที่กล่องพ่วงทำไม่ได้ เอ่อ torque drop หัวเกียร์อะไรพวกนี้ ไม่ได้ปลดให้แบบว่าโหรถพังรถแบบนี้เลย คือปลดให้ใน ใน ในความสามารถหนึ่ง เพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่อะอยากได้รถแรง อยากได้รถอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ว่าผมจะคำนึงถึงการใช้งานเป็นส่วนใหญ่ พอพอส่งป๊าป๊าทำงาน หนูทำงานเปล่า
น้องเดี๋ยวจะมาหา
นี่ไง โอ้โห ปลากินไฟเต็มที่เลยว่ะ
ไม่ต้องมาใส่เนื้อตึง
ว้าย ว้าย โอ้เขา โอ้เขา ตอนนี้ผมเขียนไฟล์เสร็จแล้วผมก็ส่งกลับไปในเมลนะฮะเนี่ย ตอบกลับไปเรียบร้อยแล้วก็ผมก็จะบอกเจ๋ง ไปบอกหน่อยว่าเสร็จแล้ว บอกตังนะ
ปังเสร็จแล้ว
หลังจากนี้ก็รอน้องอัดไฟล์ พอน้องอัดไฟล์เสร็จ ทำท้ายรางเสร็จ ไฟล์สายไฟเสร็จก็เหลือขั้นตอนออกไปจูนตัวอะไรตัวอะไร โอ้ย เดี๋ยวกล้องป๊าป๊าพัง bye bye ก่อน ไปแล้ว เดี๋ยวไปรอดูตอนไปจูน อ่ะ bye bye ก่อน bye bye ครับ อ่ะ bye bye เดี๋ยว เดี๋ยวไปแล้ว bye bye ก่อน เอามือ bye bye ดิ bye bye เอา bye bye อีกทีนึง bye bye ก่อนเร็วๆ สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับด้วย ตอนนี้ก็ขั้นตอนอัดข้อมูล remap เข้าไปนะฮะเนี่ย
เดี๋ยวยังคอมเครื่องนะ เดี๋ยวเอากล่องมาให้แกะ
โอ้ คันนี้ติดเป็นกล่อง limited นะฮะ กล่องตัวนี้ต่างกับกล่องตัวเก่ายังไง เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะฮะ โอเค ตอนนี้ remap เสร็จแล้วเก็บเครื่องออกเลย เอาแล้วว่าเครื่องออก อ่า อ๋อ ในกล่องก็จะมีกล่องเป็นเพจไทเทเนียมนะฮะแล้วก็มีใส่ไปเลย มีพวงกุญแจไทเทเนียมแถมแล้วก็มีโลโก้นะฮะ แล้วก็ที่ตัวกล่องนี้จะมีรหัสตัวเลขบอก มองเห็นว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ติดตั้งเสร็จแล้ว ใส่เข้าไป กล่องตัวนี้จะมีแค่หนึ่งพันหกร้อยสิบหกใบทั่วประเทศนะฮะ มีแค่นี้ไม่มีผลิตอีกแล้ว โอเคติดตั้งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เหลือปรับจูน ท้ายรางก็ทำท้ายรางทำแล้วใช่ไหม ฮะ อ่าท้ายรางยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวจะทำท้ายรางให้ดูปิดเสียงหน่อย เหลือท้ายรางนะฮะท้ายรางยังไม่ได้ทำเดี๋ยว พามาดูขั้นตอนทำท้ายรางเลยท้ายรางอยู่ตรงไหนอยู่ตรงรางคอมมาเร็วเลยฮะ อยู่ลึกอยู่ ก็แล้วแต่คนถนัดบางคนก็จะถอดแบตเพื่อถอดมันออกมาแต่ว่าอย่างของผมก็ แทงอย่างด้านข้างเอาสะดวกกว่า แล้วแต่ ถามว่าท้ายรางทำยากไหมทำไม่ยากครับถ้าเชี่ยวชาญแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยง ความเสี่ยงในการทำท้ายรางคือถ้าอุปกรณ์หายก็ซวยอะฮะประมาณนั้น เนี่ยครับต้องใช้ประแจยาวพิเศษหน่อยแทงเข้ามา จากข้างนอกเข้ามายาวจนมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นรางของมันเร็วเดี๋ยวถอดออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวรอน้องถอดแป๊บหนึ่ง ระหว่างรอที่ถอดท้ายรางเดี๋ยวเราไปดูอีกคนหนึ่งยกเกียร์ก่อน ทำอะไรอ่ะ มันขนาดนั้นเลยเหรอปกติไม่ค่อยล้าง ปกติไม่ได้ล้างนะแสดงว่าคันนี้หนักจริง ระหว่างที่ ธนุถอดท้ายรางอยู่ นี้ยกคลัตช์โหดูสภาพคลัตช์ หมดเลยนะฮะเนี่ยเสมอหมดเลย อีกนิดเดียวไฟวินก็เป็นรอยแล้ว อีกนิดเดียวจริงๆถือว่าเจ้าของรถคันนี้โชคดีมาก อ่าคันนี้ทำอะไรเนี่ย มาจากสุพรรณนะฮะ ทำอะไรแล้วคันนี้
Remap
remap อย่างเดียวมีกล่องยัง
ยังนะครับ
remap อย่างเดียวใช่ป่ะ
ได้
แล้วมีไหมกัน
Remap เหมือนกัน
โอเค ก็สองคันนี้เป็น remap นะฮะ วันนี้ถือว่าคนน้อยครับ ปกตินี้ไม่มีเวลาถ่ายหรอก วันนี้ถือว่าคนน้อย อ่ะถอดออกมาแล้วท้ายราง ท้ายรางหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องทำท้ายราง อ่ะทำเลย รถที่สมควรทำท้ายรางก็เป็นรถที่ติดตั้งกล่องนะฮะ รถที่ remap ผมไม่ได้ทำนะฮะ เพราะว่า เอ่อ เราสามารถคุมแรงดันที่ remap ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มัน มันจูนดันรางเหมือนกันนะ ไอ้กล่องกับ remap อะ แต่ว่ามันทำงานไม่เหมือนกัน อย่างเช่น อ่า แรงดัน มันจะจูนช่วงต้นช่วงกลางอะไรแบบ เขาเรียกว่าไงเดียผมจะใช้คำไหนอธิบายดีก็คือมันสามารถจูนแรงดันได้ เยอะมากๆ เยอะแบบเยอะมากอะแค่บางช่วง แล้วบางช่วงเราก็ลดลง อ่า คือมัน control อย่างนั้นได้ แต่ remap เนี่ย มันจะสั่งที่ปั๊มเลย คือกล่องพวกเนี่ยมันจะจูนหลอกเซ็นเซอร์ว่าอ่ะ แรงดันน้อยอ่ะสั่งให้ทำงานเยอะอะไรแบบนี้มันก็จะเล่นกับการหลอกเซ็นเซอร์ แต่ถ้าเป็น remap เนี่ยมันจะเป็นการ ตั้งคำสั่ง ตั้งคำสั่งที่กล่องหลัก ว่าเราต้องการแรงดันเท่าไหร่ แรงดันมันก็จะมาเท่านั้นเอง แต่ต้องตั้งให้เป็น ถ้าตั้งไม่เป็นก็หลงทางนะฮะ ประมาณนั้น รายละเอียดคร่าวๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวลงลึกเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปต่อๆไป คลิปนี้อยากให้เห็น การติดตั้งอะไรพวกนี้มากกว่า ว่า ใช้เวลานานแค่ไหน จริงๆคันหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับ แต่ว่า บางคันมาทำไมรอถึงสามชั่วโมง คือ มันมีรถที่มาจอดรออย่างเงี้ย ช่างก็ไม่พอทำปึ๊บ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  แต่ก็เร่งให้ไวที่สุด ส่วนมากก็รอไม่นานหรอกครับ นอกจากวันนั้นเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวัน แบบที่คนพร้อมใจกันหยุดอะ จริงๆ เพราะอย่างวันธรรมดาอย่างเงี้ย แป๊บเดียวก็เสร็จ เนี่ยครับน้องก็ทำท้ายรางอยู่ ก็จะมีการตอกของผมจะมีการตอก ก็ถ้าเห็นคลิปที่มันติ๊งแดงติ๊งแดงนะฮะ จริงๆมันตอกแป๊บเดียว มันเล่น นะประมาณนี้ พอ ใส่อุปกรณ์เสริมเข้าไปเสร็จปุ๊บ ตอกล็อกเสร็จปุ๊บก็เตรียมตัวใส่ แต่ว่าก่อนใส่ก็จะพันเทปพันเกลียวไว้ คือจริงๆขันสนิทก็ไม่รั่วหรอก แต่ว่าเรากันพลาดไว้หน่อยนึง แล้วก็ เวลาครั้งต่อไป อู่ไหนมาดูว่าทำท้ายรางหรือยัง จะได้เห็นเทปพันเกลียวว่ารู้แล้วว่าเคยถอดมาแล้วอะไรแบบนี้ ตอนนี้น้องกำลังใส่ท้ายรางอยู่นะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันอีกทีบนรถเลยดีกว่า ก็ตอนนี้รถเสร็จแล้วนะฮะแต่ว่าผมติดเขียนไฟล์คัน MU-X อยู่ ก็สตาร์ทรอได้ยินเสียงไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจูนกันเลยดีกว่าเพราะว่าผมเขียนไฟล์เสร็จแล้ว ป่ะเจ๋ง ถ้าเจ๋งอยู่ก็จะเรียกเจ๋ง ถ้าเจ๋งไม่อยู่ก็จะโทรตาม
พูดทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่อยู่กูจะเรียกมึงยังไงอ่ะ
เออ
บ้าเปล่า
อยู่ของพี่แหละ
ต้องใช้สมองนะครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ต้องใช้สมองนะครับพี่เจ๋ง ถามเจ้าของรถก่อนถ่ายได้ป่ะไอ้แอบเมียมาป่ะ
รถไหนดิ ถ่ายได้ป่ะถ่ายคลิป เอาดิ
พี่บอกไม่ไม่ไม่ถ่ายครับไม่ถ่ายผมเพิ่งถ่ายมาน้ำมันเครื่อง เนี่ยเจ๋งก็จะเตรียมสายจูนโน้ตบุ๊ก
ฮะ
โต๊ะโต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะรวมมิตรนะฮะวางทุกอย่าง
พี่ก็ถามว่าถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องต้องพกกล้องไปไหม เงียบกริบเลย
พี่บอกเอาผมขึ้นรถไม่ได้เดี๋ยวกล้องเห็น
คลิปไหนมาถ่ายได้
เอาก็ถ่ายได้แต่กูไม่ไปไง เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ใส่กล่องคา remap แล้ว เปลี่ยนไปขนาดไหน
สามพันเลยเนี่ยท่อสองพันห้า
สามพัน
เหรอ
มึงดูยังไงสองพันห้าท็อปขนาดนี้ มึงบ้าป่ะเนี่ย เคยมีรถป่ะที่บ้านอ่ะ เคยขับรถป่ะ
เออพี่พี่ว่ามีมีมีเสื้อด้วยไหม
อะไรพี่
เสื้อ
เพื่อไม่มีเลยพี่
แล้วใส่อะไรอยู่อ่ะ
อ่า เอาเจ๋งก็มีเสื้อถอยพี่เข้าไป
เฮ้ย เอาไหมพี่ผมยังไม่จ่ายตังค์
เออเดี๋ยวลงบัญชีไปเลยนะ
ได้ได้
ตะพดส่งไฟ MU-X ไปแล้วตะพด
ไปเลยพี่
เนี่ยเมื่อกี้พี่ก็บอกไปเลยดูรถคอกไม่หวนมาตูดพี่หายเลยนะเมื่อกี้
อ๋อแล้วคันนี้ทำอะไรอ่ะ
มาทำอะไรวะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวจะเริ่มจูนแล้วนะฮะ เย้คนหล่อ เฮ้ยตัวเดียวกูทำไมป้ายแดงวะ
เวลไฟมันยังไม่อัพไอ้นี่ไง
อัพแล้ว
ใช่ไอ้นี่มันก็เป็น
โหติดฟิล์มด้วย ตัวเก่าวันนี้ตัวเดียวกูเลย
เออทำไมเป็นป้ายแดง ยังไม่ได้ป้ายขาว
ตอนไปจูนเราก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วย ถ้าไม่ลืม
ใครก็ได้ อืมดึงทำไมเนี่ยโอ้ย
ข้างให้มันปกติเหอะเนี่ยชอบไปคล้องหลังจะข้ามทำไม
มันรัดตรงเนี้ยนึดอัดอ่ะ
เออต้องไร กะไว้แล้วไอ้เหี้ยชอบคล้องหัว
เดี๋ยวบอกนะคันนี้มาทำอีก
นี่เราวิ่งมาสองหมื่นกว่าโลเอง ตอนนี้ก็ทำการจูนแล้ว
ไม่ค่อยได้ขับเลย
ไม่อะส่วนมากอันนี้เอาไว้กลับบ้านอย่างเดียว ส่วนมากจะใช้รถวิ่งส่งของรถเที่ยว
บ้านอยู่ที่ไหนพี่
เฮ้ยเสียงมันเป็นไร
อยู่เมืองกาญ
เสียงมันเป็นไร
คนคนบ้านเดียวกันนะ
ตอนแรกบ้านก็อยู่กันตอนนี้บ้านเขาจะอยู่คุกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ฆ่ามึง กลัวต้นตีน ที่บอกยอมติดคุกดีกว่าถ้าเจ๋งกวนตีนขนาดนี้
ปล่อยผมไปเถอะ
ท้องร้องแล้ว
หิวเหรอ
อืม
โยนอะไรวะเนี่ยนอนน้อยเลย
เออร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย เผื่อจะได้กับเขาบ้าง ทำไมวันบูเขาติดสูงขนาดนั้นน่ะ
จะได้ได้จะได้รู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ๆไง
เล่นอะไรครับเนี่ยคุณเจ๋ง หมดแล้วหมดกันคุณจุ๋ม
เจ๋ง
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูรถเดิมๆก่อนความอืดรถเดิมๆก่อน อ่ะกดไป มันเนิบมากอ่ะเสียงเสริงมันเนิบแบบ เนิบจริง
เสียงไม่เล้า
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูโหมดหนึ่ง รอทางพร้อมๆก่อน โค้งมันเยอะแล้วกัน ฟังเสียงฟังเสียงอันดับแรกเลยเสียงเนี่ยต่างแน่นอน ไป เห็นป่ะ เบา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 
คนละเรื่องนะ เป็นไงพี่
เสียงที่เปลี่ยน เสียงเปลี่ยนเลยนะ
ใช่พี่
เดี๋ยวดูไมค์
เร็วไหมอ่ะ
โคตรเสียวเฮียดูไมค์ ไป โอ้โหคนละแบบเลย เป็นไงพี่ได้อยู่นะ
ได้ได้ได้
โมหนึ่งเองอะ โหสองเสียววันนี้ เวลาเสียวทำหน้าไง ไอ้เหี้ยพี่เขาทำก่อนมึงอีกอะ
ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่อยดิ
เออ พี่บอกล่าสุดถ้าไม่เสียวไม่ได้ทำรถนะครับ นี่หมดสองนะ โอ้โห เอาเอาโอ้โห
นี่ก็แรงก็แรง
เกียร์สี่ยังไหลเป็นน้ำ ได้เรื่องอยู่
สามพันนะครับเนี่ย
ให้พี่เขาลองขับหน่อยนะ
ดูเนี่ย
เอาเลยเหรอ พี่บอกเดี๋ยวขับกลับอย่างเดียว
จะจะจะปิด traction ตั้งแต่แรกแล้ว
เดี๋ยวให้ดูไมค์เดี๋ยวให้ดูไมค์อีกที ไป พอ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 โอ้ยเฮีย เฮียเฮีย โอ้โหพ่อมึงตาย
อุ้ยสัส
โอ้
โอ้โห
โห
เป็นไงได้เสียวได้เสียวไอ้เหี้ย เกือบแล้วกูไอ้
ใจใจอยู่ในกระตุ้มใจใจอยู่ในกระตุ้ม
นี่
ใจอยู่เลย
นี่เก่ายังไม่หมดเลย
มันออกขวาทำไมเนี่ยมึงหลบมอเตอร์ไซค์คันเดียวมึงหลบขนาดนี้เลยเหรอเฮียเฮีย โอ้โหแล้วมันหลบเนิบนะมึงดูดิเดี๋ยวกูเบอร์ทะเบียนให้มึงดูดิเนี่ยมันรอพ่อตัดริบบิ้นมั้งไอ้สัตว์
กูมาร้อยหก แม่งขี่อยู่ห้าสิบสี่สิบ
โอ้ยไอ้เหี้ยฝึกขับรถมั้ง
เฮ้ย
แต่อย่างเงี้ยนะฮะก็คือเราจะไปโทษเขาก็ไม่ได้เราก็ประมาท
ใช่
เพราะว่าความประมาทเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าแบบพลาดอะไรไปนะแต่คือบางทีเราไปคิดแทนคนอื่นไม่ได้ว่าเขาออกขวามาเขาจะต้องขับเร็วหรืออะไรแบบเนี้ย เราไปเดาแทนคนอื่นไม่ได้เราก็ต้องเตรียมการไว้ คือถ้าถ้าเป็นผมนะเมื่อกี้ ประมาณร้อยยี่ผมก็เบรกแล้ว เอ้าเรารู้ไง เรารู้ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยดูทรงแล้วอ่ะเราต้องคำนวณไว้ว่าเราอย่าไปคิดว่าแม่งออกมาแล้วแม่งก็ไปเลยหรือแม่งออกปุ๊บเราจะเข้าซ้ายเราก็ต้องคิดไว้ว่า เขาออกมาถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงเราจะไปเหยียบใส่ก็ไม่ได้เพราะว่าชีวิตเท่านั้น
ใช่
แต่ดีที่คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะ มีระบบกันลื่นซึ่งไม่ได้ช่วยส้นตีนอะไรเลยเมื่อกี้
ใช่ ไม่ ยิงเบรกยิงถลาย จะเคนสองอยู่แล้ว
แต่ถือว่า เมื่อกี้หน้าเจ้าของรถซิดไปเลย
ใจใจอยู่ในกระตุ้ม
เมื่อกี้ต้องเลือกนะระหว่างมอไซค์กับฟอร์จูเนอร์
กูก็ดูแล้วเอ๊ะทำไมมึงไม่เข้าซ้ายสักทีวะ มึงเบรกเอสแต่มึงไม่ยอมเข้าซ้ายอ่ะมึงมึงรอให้มันใกล้ๆแล้วค่อยซ้ายอ่ะไม่รู้อยากให้พี่เขาเสียวมั้ง
ไม่ใช่กลัวกลัวเข้าซ้ายไปแล้วเบรกมันถลายโดนนี่นี่โดนมอไซค์
อ๋ออย่าง
ถ้าฟอร์จูเนอร์มันยังแบบคนไม่เจ็บ
แต่เมื่อกี้ Fortuner มีกันชนนะ
มันก็ยังดีกว่าชีวิตคนไง
นี่โอ้โหยังเป็นคนดีอยู่แต่เมื่อกี้มึงประมาทนะ
นะ ใช่ แหม ปกติเส้นนี้ถ้าแบบ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นอ่ะมันเกิดจากอะไรมันก็เกิดจากเราชนท้ายเราก็ผิดอยู่ดีถ้าตามรูปคดีนะฮะแต่ว่าถ้าเอาจริงแล้วมึงก็ไม่น่าจะขับลำขนาดเนี้ย
ใช่
มึงปี้กันในรถหรือเปล่า
มึงเอาขวามาทำไมแล้วครับสี่สิบ
เออ เครื่องสามพันด้วยนะขับสี่ด้วยนะ แต่มึงขับอย่างเงี้ย
ใจหายแวบ
เจ้าของบอกรอบหน้ากูมาจูนไม่ต้องเอากูไปนะ ให้กูนั่งอยู่ร้านเนอะ
ได้เรื่องอยู่นะพี่
รีโมทอยู่ไหนฮะอยู่ในกล่องยังไม่ได้ออกมาหยิบหยิบมาใส่ให้เขาด้วย
กล้องกล้องอยู่ไหนพี่
ก็หลังจาก
ต่อต่อให้
ที่ จูนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวน้องก็จะมาถ่ายรูป แล้วก็มาสอนใช้น้องสอนใช้ยังพี่ยังนะ
ยังเลยอ่ะกล้องให้แล้ว
อ้าวเฮียแล้ว
ดู
ปิวไปเมื่อกี้ป่าวะ โอเค
คิดไม่แล้วกล้องง่าย อ้าวนี่
อันนี้พวงกุญแจกับแผ่นเพจ มันเป็นรีโมท อ่ะ
พี่ไอ้ไอ้เนี้ยสมมตินะถ้าถ้าเราขี่ไปเนี่ยเราเราปิดอยู่แล้วเราสามารถไปเปิดเปิดเปิดได้เลยใช่ไหมพี่
เปิดได้เลย เปิดได้เลยแต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยสมมติโหมดหนึ่งอยู่เงี้ย
ครับ
พี่แชร์ไปเลยไม่ต้องไปปิดมันนะคือจอดรถก็เปิดไว้อย่างนี้เลยไม่มีปัญหาหรือว่าจะสองก็สองไปเลย แต่ถ้าผมแนะนำมันหนึ่งใช้แทนรถเดิมๆ ก็คือใช้งานทุกวันเลยหนึ่งแล้วถ้าอยากสองก็ค่อยกดเอาแล้วเดี๋ยวน้องสอนใช้ในมือถืออีกทีหนึ่ง
ครับ
อ่ะโหลดแอปยัง
ยังครับ
เดี๋ยวโหลด
โหลดแอปรอเลยพี่
ให้พี่เขาโหลดแอปแล้วก็สอนใช้เลย ก็หลังจากเดี๋ยว พี่เขาโหลดแอปแล้วก็เดี๋ยวเจ๋งหรือว่าช่างสอนใช้เสร็จก็ ถ่ายรูปเก็บเงินกลับบ้านได้แค่นั้นเองจบแล้วไม่มีอะไร ส่วนขั้นตอนการจูนก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับว่า บางคนไม่อยากไปบางคนบางคนอยากรออยู่นี่ก็ได้ครับบางคนอยากนั่งไปด้วยก็แล้วแต่ ก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าคนที่ไปไม่ได้จูนคนที่จูนคือผมกับไอ้เจ๋งแต่บางคนเขาอยากไปดูบางคนเขาก็กลัวบางคนเขาก็ เกรงใจช่างแล้วแต่คุยกันได้ตามนั้นอ่ะ ผมจูนจนเสร็จแล้วไอ้ที่นี่เขายังล้างไม่เสร็จเลย อ่ะคันต่อไปมาแล้วนะฮะ โอเค ก็ใครที่อยากติดกล่องอยาก remap ก็ โอเค ก็สำหรับใครที่อยากใส่กล่อง remap ก็ดูไว้นะฮะ ขั้นตอนการทำก็ประมาณนี้ แต่ถ้าอันนี้คือให้ดูในรถที่มันสมบูรณ์รถที่มันเดิมๆ ถ้ารถที่มีปัญหาหรือว่า รถที่ทำเยอะก็อาจจะมีขั้นตอนการเช็คหรือขั้นตอนการ modify อื่นๆเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย นะฮะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับรถที่ remap อย่างเดียว ผมต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวฝากดูคลิปต่อๆไปแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะอ่ะอีกนิดนึงฮะก่อนจะไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพราะว่าเวลาคลิปใหม่ๆมาจะได้ดูกันครบทุกคนเพราะว่าบางคลิปผมตั้งใจทำคนก็ดูน้อยบางคลิป เอ่อทำไวทำให้มันดูเรียวคนก็ดูน้อยบางคลิปไม่มีสาระคนดูเยอะ มันแล้วแต่แล้วแต่จังหวะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดอะไรให้หมดอะเพื่อ เวลาคลิปมาได้ได้ขึ้นมาเตือนก่อนแล้วจะดูไม่ดูค่อยว่ากัน ขอบคุณครับ